สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเข้าสวนเห็ดเผิ่งคือเก่าจ้า เห็นพ่อว่าเห็ดเกิด เดี๋ยวนี้พาไปเบิ่งจ้า ไปจ้า จ้า คือปกตินี่สิเลาะหาเบิ่งก่อนเนาะจ้า แต่นี่เวลามันกระชั้นชิด ลุ้นไปนำกันจ้าพี่น้อง บานแล้วจ้า ไปจ้าหาต่อจ้า ดอกนี่ถึงจะน้อยแต่เพิ่นกะบานแล้วจ้าพี่น้อง นี่ ไปจ้าหาต่อ หกหกจ้าพี่น้อง อ่า ยากสามเขาแม่จ้า เลยบ่ได้มาดูแลเนาะ แต่ก็มาหดเพิ่นอยู่ นี่ เอาได้บ่ล่ะ <laughs> อืม บ่ได้เข้ามาเบิ่งเห็นแต่พ่อเพิ่นว่าพ่อเห็นเห็ด ก็เลยได้บานเลยจ้ะพี่น้อง อืม ฝนตกใส่จ้าเมื่อวานนี้ ไปจ้าเก็บต่อจ้ะ จ้าพี่น้อง ของเก่า <laughs> เพิ่นเปียไปจ้านี่ ก็ให้เพิ่นเป็นเชื้อไปนะจ้า ไปจ้าไปเบิ่งพุ่น นี่อีกสองอัน อืม ก็ว่าไอ้สามเขาแล้วเปิดหน้ายางแล้วสิมาดูแลสิมาอ่าทำความสะอาดแปลงจ้ะพี่น้อง หลายอย่างหลายแนวจ้ะเฮ็ดนำบ่ทัน <laughs> เทิงไปเก็บเห็ดโขกจ้ะพี่น้อง เห็ดโขกกำลังออก จ้าดอกหนึ่ง ปูนดอกหนึ่ง เก็บจ้า ไอ้ที่เปียแล้วก็มีจ้ะ เราก็เก็บไว้ให้เป็นเชื้อเนาะ ส่ำนี้พอดีจ้ะพี่น้องนี่ รังเผิ้งเพิ่นบ่เหลืองแห้ง กำลังบานเนาะ เบิ่ง ขี้ไก่เกลือ <laughs> สิได้แกงแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ไปจ้า ไปเก็บทางพุ่นกัน ดอกนี่ดอกใหญ่แห้งจ้ะ <laughs> พอได้มาเบิ่ง นี่สิปล่อยให้เพิ่นเป็นเชื้อจ้ะ นี่เพิ่นอันนี้แหละ เป็นเชื้อต่อไปนะคะ นี่จ้าส้มหนึ่ง เราสิเก็บไว้ เรามาเอาสองอันนี้ ในนี่ก็มีได้จ้านี่ เอาเปิดเนาะ นี่จ้าสองอันนี้ พอเอาแล้ว จ้า งามๆจ้ะ นี่ เดี๋ยวในย่างเลาะเบิ่งจะข้าวก่อนจ้ะเพื่อไม่อีกเนาะ จ้ะ นี่จ้ะพี่น้องผลงานของหน่อยเมื่อนี้ นี่ จากสวนเราเองนะคะ ปลูกเองจ้ะพี่น้องใครสนใจทักถามได้จ้าว่า อ่าเอาสั่งเชื้อจากไส ปลูกจังใดจ้ะ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ นี่ ได้แกงบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง จ้าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะจ้าในผ้ามะเขาปลาเห็ดเผิ่ง แบบหกหก <laughs> เดี๋ยวให้แล้วอ่าสามเขากับอ่าเปิดหน้ายางก่อนจ้าสีมาทำความสะอาดเนาะ ทั้งแปลงเห็ดเผิ่งทั้งแปลงผักหวานเลยค่ะ จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้าพี่น้อง อาผึ่งเบื่อหน่อยเด้อ